วันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นเป็น Kriknak นะครับลุยป่ากันสักหน่อยฝั่งเราจะมีวีร่านะครับมีแวนนะครับมีลิงนะครับแล้วก็มีแก๊กนะครับฝั่งเขาก็จะมีบัตเตอร์ไฟนะครับมีจินน่านะครับ มีกิลเลอร์นะครับทาชิแล้วก็เป็น โห support นะเอ้ยแล้วก็เป็น carry ทอรี่นะครับซึ่งแต่ละตัวบอกเลยว่า ฆ่าไม่ได้ง่ายแต่ก็ต้องมาดูกันว่าตานี้จะเป็นยังไงกันบ้างไป
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เขาว่ากันว่า Kriknak ไม่กล้าแม้แต่จะเงยมองหน้าเมจา
การกลับมาของข้า
เพราะเขาคือเจ้านายของเรานั่นเอง เอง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  เอ่ออยู่บนงั้นไปเอาล่างแล้วขึ้นแก๊งบนดีกว่า นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนที่น่ารักประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer กับวัยซรุ่น ROV ครับ อย่างที่บอกวันนี้ก็มาเล่นทางด้านของ Kriknak นะครับไม่ได้เล่นนานแล้วนะน้องด้วงคาบูโตะของเรานะครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้เนี่ยเราจะเฉิดฉายแค่ไหนหรือว่าเราจะเป็นตัวถ่วงให้กับทีมครับ ที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้นะใช้ได้เลยนะครับ แต่จำได้ว่ามันเล่นสนุกอยู่นะ โอเค แวบชึก รีบฟาร์มครับ อยากจะรีบฟาร์มแต่ก็ไม่รู้เทคนิคการฟาร์มตัวนี้หรอก สวย โอ้โหจินน่าโดนไปที่เรียบร้อยครับจินน่าเล่น mage กลางนี่หว่า แล้วใครเป็น sup อะอย่างนี้ ฉันเข้า blue ก่อนเลยแล้วกัน เพื่อความว่องไวในการใช้รถใช้ถนนครับ จังหวะนี้ด้วงคาบุโตะ ต้องรีบเข้าไปแล้ว เออสวยครับ ฟาร์มตัวนี้ โอเคบัตเตอร์ไฟน่าจะมาแนวบนครับเห็นเมื่อกี้แวบๆแต่ความจริงเนี่ยเรายังไม่ต้อง gank ก็ได้นะเพราะด้วยดูจากลักษณะแล้วเนี่ย น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ยเจอจินน่าครับ จังหวะนี้เรากำลังไปนะครับ
An enemy has been defeated.
อือหือใส่โดนไปเต็มๆครับ สวยครับ
An enemy has been defeated.
สวยสวยสวย โอเคเพื่อนคิวต่อเลยสวยงามครับ
An enemy has been defeated.
โอ้โหรอบนี้ทีมเล่นดีจัดครับเรียกว่าเข้าขากันมากๆครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ราวกับเล่นด้วยกันมาเกือบเกือบล้านชั่วโมง เนี่ยถือว่าเล่นเข้าได้ดี เราก็บินเลยฟุย ปับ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 แล้วล็อกปุ๊บปับนี่ cooldown skill โคตรไว บินได้ตลอดครับเขาเรียกว่า air ride นะครับ โอเค ลิงฟาร์มตรงนั้นไป ปล่อยเขาไป เดี๋ยวเราไปเอา object ครับ คือความจริงจะเล็ง object บงไว้นะครับ object บงอะไร object บนนะครับ ที่คิดไว้นะว่าจะเอานะครับ แต่ว่าเหมือนจะมี support เขาลงมาล่าง มีโอกาสที่ support เขาจะเดินมาตัดเรามากๆเลยครับ แต่ว่า เรายังไม่ได้เอา creep ล่างเอ้ยล่างได้
An enemy has been defeated.
kill ด้วยครับ ไม่น่าจะเอาตัวนี้ได้ครับ แต่ตัวล่างน่าสนใจนะ งั้นจะยังไม่ยังไม่ใช้อันนี้ครับ ยังจะไม่ใช้ทางด้านของ Frostbite นะครับ เก็บ Frostbite ไว้ โอเค กลาง
An enemy has been defeated.
คิวกลาง สวยครับ โอ้โห ทีมหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ
Ultimate.
โอ้โห ไม่ทัน เอ้ย
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ลาได้ด้วยครับ
An ally has been defeated.
โอ้โห skill หนึ่งมาไม่ทัน
You have been defeated.
โอ้ย นิดเดียว
ได้เลย
ตอนที่ flicker เข้ามา skill หนึ่งมาไม่ทัน เสียดายเลย เสียดายเลย ฉะนั้นเราต้องไปเอาบนแล้วครับ คือเมื่อกี้มัน แต่ว่าเราได้ dark มานี่ เออ ลิงเข้าไปลาดครับ ลิงเข้าไปลาด dark มา
ป้อมเลน
<laughs> งั้นเรามาเอาบน
Dark ของเราถูกโจมตี
แต่เหมือนว่า
Ultimate.
เขาจะอยากได้ kill ฝั่งเราจัดเลยนะ จังหวะ การ rotate อะไรต่างๆเนี่ย
กิล ultimate
มาช่วยฉันตีได้เด้อ
ยังไม่พร้อม
แวะได้เด้อ แวะได้เด้อ โห แต่ว่าเขาบวกกันอยู่ครับ โอเค แต่ได้ assist ครับ เมื่อกี้ออกไป skill
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ออกไป skill โดน ถ้าเพื่อน kill ก็ได้ assist อะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เมื่อกี้ อุ้ย
An enemy has been defeated.
บัตเตอร์ไฟจะ มาเร็ว เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ คุณต้องเร็วเร็วกว่านี้จัดการสวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ครับ โดนไปนิดนึง แต่ไม่ได้เข้าต่อนะเอ้า
เลือดของฉันเหลือน้อย
ไม่คิดว่าเพื่อนจะเข้าต่อเพื่อน เรา เราโลมากๆ เราจะไม่เก็บของของนายนะ ให้นายเก็บจัดการ
An ally has been defeated.
ไปเลย อะ ติด ไม่มีใครเห็นนะเมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ไม่มีใครเห็นครับ สิ่งที่เกิดขึ้น
Shut down! An enemy has been defeated.
โอเค
Shut down!
ฟาร์มนี้เสร็จเรากลับ กลับบ้านดีไหม ไม่กลับก็ได้มั้ง ไปเอานั่นแล้วเราไปช่วยลิงล่าง เอาเลสก่อน แต่ช่วยลิง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม
ป้อมเลนมังกร
Bloodbath!
โอเคโหดักสวยจัดครับตอนนี้
ของเราถูกโจมตี
กลางเล่นดี กลางเล่นดีทีมก็เล่นสบายครับ
You have defeated an enemy.
สวยครับผม double kill แก๊กดูได้สวยครับ
Double kill. Your team has destroyed a tower.
sup เขาพยายามจะเอาเรามากจนเกินไปครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อุ้ยนิดเดียวเองจะได้อยู่แล้วนิดเดียวทาชิทาชิกิเดี๋ยวนิดนึง แต่ไม่น่าจะเอาได้ต่อครับงั้นเราก็กลับบ้านดีกว่าด้วยความเร็ว
Your team has destroyed a tower.
บัตเตอร์ไฟไม่น่าเอาครับบัตเตอร์ไฟน่าจะแค่แค่ wave อุ้ยมาเต็มเลยครับ จังหวะนี้เห็นใน minimap ครับบัตเตอร์ไฟเหมือนว่าชะตาจะไม่ค่อยดีแล้วนะฝั่งตรงข้ามนี่มากันเต็มครับบัตเตอร์ไฟ บอกอะไรกันครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหเรียบร้อยครับ
Dominating.
มากันแบบสี่ตัวครับเมื่อกี้ถ้าจานอยู่ก็ห้าตัวทั้งตี้ครับ โดนจังหวะเมื่อกี้เข้าไปนี่บอกได้เลยคำเดียวว่า เอ้ยยอ ซี่แงแกเลี้ยวนะครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้ฝั่งตรงข้ามก็โดนเราหนักอุ้ยแต่ว่า มันถึกแล้วมันก็ทำเราเจ็บมากนะ
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เออมันถึกอะนะ แต่ว่าก็ได้เป็นที่เรียบร้อยครับโอ้กลางเก็บคิวแน่นจริงๆครับ
Legendary!
ตามเก็บได้หมดอะแต่มดเหลือเลือดน้อยๆนี่บอกว่าไว้ใจกลางได้เลยครับ การจัดการให้ครับ เรด ตั๊กแตนแอร์ไลน์ชั่ว มาดิมาดิตอนนี้ บอกแล้วตั๊กแตนแอร์ ไลน์จะพังงาด
An enemy has been defeated.
ขอฟาร์มก่อน เพื่อนฆ่ากันไปเลยครับ โอเคงั้นเรามาแล้วครับตั๊กแตนแอร์ไลน์ครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลยระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
นี่ครับมาช่วยตัดไปครับหนึ่งจังหวะ
Ultimate!
เอ้ยเกือบดึงแม่นแล้วนะอุ๊ย ขออนุญาตออกก่อนขออนุญาตออกก่อนเพื่อน
An ally has been defeated. Onslaught.
โอ้ยฮ่าเกือบตาย อย่าว่ากันในวันที่ฉันออกฉันต้องการใช้พื้นที่ เรียบร้อยครับอุ้ย จังหวะเมื่อกี้ ถ้าเราอยู่ในลายนั้นเราตายแน่นอนครับ carry ปล่อย skill มาอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่า นั่นมากเลยนะ เล่นกันดีจัดครับจันฟาร์มว่าจันฟาร์มไวแล้วแต่ว่าจันก็ไม่ได้
Legendary!
gank ว่า gank โหดนะการเงินจันถือว่าน้อยแบบ น้อยน้อยแบบน้อยเลยอ่ะ ถ้าเทียบกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ความความนำของทีมอ่ะ อยากได้เงินอ่ะตอนเนี้ย
Dragon and Slayer have evolved.
อยากได้เงิน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แหวบไปแล้วครับ ช็อกมาชึกชึก ตรงนี้น่าจะไม่มีใครมาขวางครับ โอเคสวยครับน่าจะไม่มีใครมาขวางเราแล้วล่ะตัวนี้ น่าจะเสร็จเรา โอ้โห จะเอาแบบ
Holy Dragon has been defeated. Dark Slayer has been defeated. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห
Ultimate.
โดนลุมสกรรมเต็มเลยเมื่อกี้
Shut down.
อย่างเยอะ แต่ว่าเราก็ได้มาครับ คือเมื่อกี้ถ้า ถ้ากลางเขามาช่วยเราไวกว่านี้เนาะ แบบมาช่วยเอา เอา อ็อบเจกต์ ให้มันเสร็จๆอะ แต่เห็นสกอร์ที่นำแล้วก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดครับตอนนี้
Shut down.
ตอนนี้เราฟาร์มได้ ยี่สิบเจ็ด ตัวละ ยี่สิบห้า ละ โอเค
Onslaught. Double kill. An enemy has been defeated.
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
Shut down.
อืม
An enemy has been defeated.
ร้อย ถ้าไหนดูแล้วมัน มันวัด วัดยาก ก็ไม่ต้องไปวัดครับ แค่นี้ เรามีเพื่อนร่วมทีมอยู่ครับ มั่นใจในเพื่อนร่วมทีม ให้เพื่อนร่วมทีม
Your team has destroyed a tower.
จัดการไปเลย มันเต็มเท่าไหร่ สามสิบ ปะ ถ้าจารย์จำไม่ผิด มันจะใกล้จะเต็มแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สวยครับได้ป้อม เพื่อนตายสามครับ
An ally has been defeated.
งั้นก็กลับ กลับไป
ได้เลย
ฟาร์มต่อ
ขอโทษด้วย
จากเชือกเรียบร้อย เต็ม สามสิบ น่าจะเต็ม สามสิบ แหละ ไม่ค่อยได้ฟาร์มป่าด้วย โอเค สามสิบ ครบ stack อืม นึกว่าจะตายใน damage แบบสุดท้ายอะไรเงี้ย ไม่ตายนี่แก บัตเตอร์ไฟมาแล้วครับ แต่จังหวะนี้โอ้โห
An enemy has been defeated.
ชุดเดียว บัตเตอร์ไฟหายไปเลยครับ ว่าแต่ทาชิ ทาชินี่ถึกอึดมากเลยนะ ถึกอึดแรงอะครับ ให้ลิงเอาแดงไป เพราะเรามีแดงอยู่ในตัวอยู่แล้ว นี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้ยไม่ตายเหรอนะโอ้ ปกติ ปกติป่าเขาเล่นกันเนี่ย รวยกันทุกคนนะ จานเล่นเงินต่ำกว่าตัวรวยที่สุด เยอะมากเลยนะ
ป้อมเลน มังกรของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
น่าจะเอาป้อมนี้แตกได้ครับ
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
โอเค เคลียร์ wave นี้ไปก่อน
An ally has been defeated.
เราจะโดนเข้ามาสวบอีกปะเนี่ย ในระหว่างที่กำลัง
An ally has been defeated.
แบบซอยอยู่เนี่ย ยอมแพ้ทำไมดิวิล่ามา วิล่าไปเก็บผ้าฝนตก
Holy Dragon has been defeated.
นึกว่าจะเข้า โหเร่งการเงินจัดเลยตอนนี้อาจารย์กำลังเร่งเร่งบูตการเงินจัดๆเลยตอนนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
โอ้ฝั่งตรงข้ามมานู่นไปละ เร่งบูตการเงินครับ โอ้โหเราฟาร์มแบบ
An enemy has been defeated.
ฟาร์มแบบฟาร์มจัดๆอะตอนเนี้ย ต้องการออกของครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ออกดาบคีดีไหมแต่เขาออกดาบแดงดาบแดงก็สวยนะ แต่ว่าดาบแดงก็สวยอยู่
An enemy has been defeated.
แต่ฝั่งเราคิวกันกระบึ้มสะบั้มเลยครับ เฮ้ยระวังนะ
An enemy has been defeated.
โอ้ยน่าจะจบได้นะครับตอนนี้ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดหูลิง double kill
Double kill.
ช็อตเดียวหายไปเลยครับ เรียบร้อยเกรดรอบนี้จารย์ขอเดาว่าจารย์ไม่ได้เข้า fight บ่อยมากนักแต่ว่าก็ไม่น่าเกลียดในการเอา object เกรดเฉลี่ยจารย์ให้รอบนี้จารย์อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า ครับมาดูกันว่าเกรดเฉลี่ยเราจะได้เท่าไหร่ครับ แปดจุดห้า หรือเปล่าครับจังหวะนี้ แปดจุดสี่ ครับใกล้เคียงใกล้เคียงอยู่ แปดจุดสี่ แปดจุดห้า ครับถือว่าวันนี้ยังไม่ตรงนะครับ เอ็ม วี พี ก็เอาไปเลยวีล่าเล่นดีจัดเลยนะครับน่าจะได้ถึงสิบกว่าๆสิบสองมั้ง ปะสิบสามไปเลยครับเราได้ แปดจุดสี่ นะครับไม่ได้เข้าไฟอะไรเยอะมากมายนะครับก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอยากเห็นเล่นตัวไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันไปได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย